ท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมารีวิว แอดออน เอ่อ Five Nights at Freddy's Security Breach นะ DanyFox กับอีกคนหนึ่งจำชื่ออ่านยากชิบหายดิคนหนึ่ง โอเค มาเลย นี่ นี่ เดี๋ยวให้ดูตีตัวเลย โอเค แล้วก็นี่มาด้วย ดาบมา แล้วก็นี่สองอย่างนี่เอามาเอามาโอเคโอเค อย่างแรกตัวนี้อย่างแรกตัวชิก้านะ นี่ นี่ตัวชิก้านะ ก็ น่าจะเหมือนในเกมเลยตัวชิก้า ในเกมเลย เออ
Employees only.
นี่ไง เกมแล้วก็มีแอนิเมชันการกินขยะด้วยนะ เออ เดี๋ยวรอดู คือท่าเดินเลยนะ
I am just trying to help.
ท่าเดินอาจจะไม่เหมือนเออในเกมอะนะ นี่อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะขอให้เขาปรับปรุงแก้ไขไปก่อนเท่านั้น ต่อไป โอเค เราจะลองใช้นี้ดู นี่นะนี่ โอเค แล้วก็ fast camera โอเค นี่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  โอเค เราจะไปลองอีกเวอร์ชันหนึ่งนะ โอเค มันตายอ่ะ นี่ ก็จะกลายเป็นเวอร์ชันในเป็นเวอร์ชันพังก่อนนะ นี่ โอเค เราใช้ Fast Buster อยู่ ไม่มี music box เราก็จะแบบนี้ก่อนนะ โอเค เราจะลองมาดูว่าแอนิเมชันเป็นไงเอานะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ โอเค แบบนี้ เลย
I am just trying to help.
อ้าว เมื่อกี้เห็นกินขยะด้วยอยู่ไหนวะเอ้ยอยู่ตรงนู้น อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ดีกว่า เจอตัวนี้ เออ เอาไม่เป็นไร เอาแต่เอาจะสแกนตัวนี้ก็ได้ เออ เอาเลย เมื่อกี้ที่มันบั๊กน่าจะน่าจะเป็นเพราะว่ามันกินมันทำแอนิเมชันกินขยะโอ้ย โอ้ย ถ้ามันเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะ เอาเฟสคาเมล่าไปกิน ตีตายไปเลย นี่โอเคตีตายไปแล้ว ตัวต่อไปก็ชื่อว่าเฟรดดี้นะนี่เฟรดดี้ เฟรดแกรเฟรดดี้เออเออ เราสามารถตีมันได้
What are you doing? I am your friend.
อืม
Why Why I am your
มันมีท่ากระโดดที่แบบชอบเลย คือเราใส่แล้วใส่เออ
What you know about rolling down in the deep?
โอเค
When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
นี่ไงครับผู้ชมนี่ไงโอ้ยเล็ก โอเคถ้าเราใช้แฟชั่นหรือว่านี้ นี่โอเค เอานะเราจะกดเข้าไปได้เลย โอเค นี่เราก็จะแบบนี้นะเห็นแบตเตอรี่ตรงนี้ไหมคะนะแบตเตอรี่ตรงนี้ไหม นี่เราวางอยู่ charge station นี่นะ charge station เข้าไปปุ๊บ นี่ โอเค โอเค เต็มห้าเลยนะ โอเค ซึ่งเราสามารถ เอ่อตัวนี้หลบจากตัวอื่นได้นะอย่างเช่นชิก้า นี่เราเข้าไปในตัวเฟรดดี้เลยนะ มันก็จะมองไม่เห็นแล้วหรอนะ ถ้าเราไปตีมัน เออ มันก็มองไม่เห็นแล้วนะ
No more games.
เอามองทำไม เอาไป โอเค เอาไปกินซะ จงกลายเป็นร่างครั้ง เอาเคลียร์ไปก่อนเลยนะ โอเค เราจะไป วานนี้นะ เราก็จะตีจากน้ำมือหน่อยนะ คือเราตีไปสองทีก็จะตายแล้วนะ เมื่อกี้ตีไปแล้วหนึ่งทีนะ โอ้ย นี่แหละโอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวมันรู้ตัว ผมก็ไปแอบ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 คิดนี่นะ ก็ต่อไปล็อกแซนมูฟนะ ตัวนี้ นี่ นี่ก็จะเป็นท่าเดิมมันก็จะเป็นท่าแบบนี้นะ เราจะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็มีท่ากระโดดด้วยจำได้ นี่เอาไป นี่แน่ โอเค นี่แน่ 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 โอ้ย แหมไม่น่าหาเรื่องมาเลย เฮ้ย ล็อกซิ่ง ล็อกแซนมูฟ กระโดดให้ดูดิ ล็อกแซนมูฟ โอ้ย ไอ้กระโดดใช่ไหม เอาแฟแคนไป เอา มาเฟส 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 โอเค ไม่ต้องกระโดด โอ้ย มาแล้ว โอ้เอาไป นี่ไง นี่ไงนะกระโดดอ้าตามไม่ได้แล้วนะ โอเค มาเลยจะลบแตนวูโอเคเราเตะอีกตัวนึงนะมาเลยมาเลยวิธีการให้มันเป็นตัวพังยากนะ ก็ทำแบบนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องดูต่อไปว่าเมื่อกี้ทำได้ไงก็ไม่รู้แต่ว่าจะจับแกเราก็ยิงมาก่อนนะยิงมาให้ทันเราจะต้องใช้ flash cam ผมนะไอตัวนี้ตาบอดไอตัวนี้ตาบอดโอ้ยโอ้ยกระโดดทำไมล่างแล้วไม่กระโดดปะเออโดนตีเอาแฟชเอานี่ไป แล้วก็เอา flash cam ด้วยหนึ่งคนโอเคคลิปนี้มีแค่นี้ก่อนนะคลิปนี้มีแค่นี้นะก็เป็นอะไรที่เออสนุกมากนะอะไรที่สนุกมากนะนี่นะโอ้ยนี่ก็แบบ staff only โอ้โหคุยกันอะไรกันหมดโอ้โหโอ้โอ้เฮ้ยยังมีอีกอย่างหนึ่งแล้วก็มีอันหนึ่งก่อนนะเมื่อกี้เมื่อกี้นี่นี่คือคอเฟดดี้นะให้เฟดดี้มันเดินมานี่จะเลื่อนอยู่ตรงนี้นะเลื่อนคอเฟดดี้มานี่เฟดดี้ก็จะเดินมาแล้วนะโอเค
I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are.